ก็จะต้องมารวมใจหยุดนิ่งๆกันอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะในแง่งของการปฏิบัติจริงๆนั่นแหละก็ทำเพียงแค่ทำความรู้สึกประจัยเราอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในกลางท้องเพราะเรารู้จัก ฐานที่เจ็แล้วว่าอยู่ตรงนี้แต่ทำความรู้สึกว่าอยู่ในกลางท้องแม้จะไม่ตรงกับฐานที่เจ็ดพอดีเลยก็ตามอาจจะลืมซ้ายลืม่มขวาหน้าหลังล่างบนบ้างก็ไม่เป็นไรเอาว่าเอาใจเนี่ยว่าทำความรู้สึกอยู่ในกลางท้องแล้วก็กำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาในใจ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราบริกรรมนิมิตจะเป็นจุดเชื่อมโยงใจให้มาหยุดมันนิ่งอยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อให้ใจหลุดพ้นจากความคิดไปในเรื่องราวต่างๆที่แวบ,บไปแวบ,บมานั้นเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีบริกรรมมานิมิตกำหนดขึ้นมากำหนดขึ้นมาเนี่ย เป็นเครื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยกลมรอบตัวกล้ายโดงแก้วก็จสิ้ขนาดกันแล้วแต่ใจเราชอบอยู่ที่กลางทองของเรานะจ๊ะในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าตรงนี้แหละฐานที่เจ็ กำหนดบริกรรมนิมิตก็คือการสร้างภาพทางใจได้วิธีง่ายๆสบายๆนึกธรรมดาธรรมดาคล้ายๆก,กัเรานึกถึงสิ่งที่เรารักเราคุ้นเคยที่เราเห็นยน่เจนตาจำได้ติดตาติดใจนั่นแหละมาเป็นบริกรรมนิมิต ถึงเพชรสักเม็ดหนึง่งโตแค่ไหนก็ได้แต่ว่ากลมรอบตัวไม่ใช่เจอร์เนาไปเหลี่ยมกลมใสใสใส,สเหมือนกับเพชรนั่นแหละสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์นึกอย่างธรรมดาง่ายๆแลไปสบาย เรากับเรานึกถึงดอกบัวดอกกลาบหรือสิ่งที่เราคุ้นเคยนึกธรรมดาไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรชัดเจนไม่มากก็ไม่เป็นไรชัดเจนได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนเพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจเนี่ยมาคลากลียอยู่ เแถวศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้มาอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ไปนานๆเขาเดี๋ยวมันหยุดเองแล้วก็ประคองใจในบริกรรมภาวนาภาวนาในใจโดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเราภาวนาในใ,นใจว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาโดยไม่ต้องใช้กำลังคล้ายๆเป็นเสียงสำนึกลึกๆล,ล,ล,ละเอียดละเอียดคลายบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคยดังขึ้นมาเองโดยไม่ต้องใช้กำลังในการท่อง เป็นเสียงที่ละเอียดเหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ที่มีพลังแห่งความบริสุทธิ์ไม่มีที่สิ้นสุดมาขจัดมดลทินของใจเราให้มันหมดสิ้นไปสัมมาอารังสัมมาอารังสัมมาอารัง ภาวนาเ,าเรื่อยไปจนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนาต่ออยากหยุดใจนิ่งไว้เฉยๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องมาภาวนาต่อเพราะคำภาวนาจะใช้ทำเมื่อใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราต้องประคองใจให้อยู่กับเนื้อกับตัวยู่สนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าว นึกถึงบริกรรมนิมิตไปด้วยภาวนาไปด้วยถ้าใครคุ้นเคยกับภาพองค์พระแก้วขาวใสเราจะนึกถึงพระแก้วขาวใสแทนดวงใสๆก็ได้โดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือเพื่อใจหยุดใจนิ่งๆอยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่งเป็นต้นทางที่ จะไปสู่อายตนานิาพพานเรียบประคองใจกันไปอย่างเนี้ยภาวนาไปเลยสบายสบายแต่อยากกดลูกในตาไปดูถ้าเริ่มรู้สึกว่าหัวคิ้วจะย่นตึงหนาปากศีษะก็ให้ริบเยเปลือกตาขึ้นมาสักนิดหนึ่งปลืบลือตาแล้วก็รักษา เลอกตาในระดับนั้นแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆส่วนมากมักจะมีอุปสรรคอยู่สองประการเป็นหลักๆคือฟุ้งกับตั้งใจเกินไปอันนี้จะเป็นหลักมากกว่าการหลับหรือความสงสัยอะไรต่างๆเหล่านั้นขอเพราะว่าใจเราคุ้นเคยกับการคิดคิดในสิ่งที่เราคุ้น คุ้นจนเคยเคยจนชินเพราะนั้นใจมักจะไปสู่สิ่งนั้นเรื่อยๆเ,เพราะฉะนั้นเราจรึงต้องบริกรรมภาวนาสัมมาอรังเรื่อยไปหรือพยเยอะเปลือกตาขึ้นมาสักนิดหนึ่งแต่พอเราหายฟุ้งเราก็เริ่มต้นใหม่หรือตั้งใจเกินไป คือพอราว่าเออเห็นธรรมะแล้วดีมีความสุขเป็นอุปกรณ์ในการศึกษาเรื่องราวความจริงของชีวิตแต่ยินคนนั้นคนนี้เขาเข้าถึงกันเลยอยากเข้าถึงบ้างแต่อยากมากเกินไปตั้งใจเกินไปก็จะทำให้เกิดอาการกร่งตึงเกล้งสังเกตเออ มันจะสะภาพใจมันจะทึบตื้อนิ่งๆแต่ไม่ฟุง้งแต่ก็ไม่มีความสุขมันตื้อตันๆนิ้วที่เราวางไว้บนหน้าตักมันจะกระดกไหลจะยกท้องจะเกร็งแล้วก็มันจะท้อใจะเพราะเบื่อต้องพยายามนั่งนิ่งเพื่อจะให้ได้สมาธิ อย่างนี้ไม่ถูกหลักวิชานะจ๊ะแต่ถ้าเรานั่งนิ่งนุ่มเบาและเกิดความสบายแม้ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรก็ตามก็ไม่เป็นทุกข์ใจยังคงรักษาใจนิ่งๆิ่งนุนม่นมนุมอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็็ีความรู้สึกว่าเวลามันหมดมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน และมีบางส่วนของร่างกายเรามันหายไปมือหายขาหายตัวหายเป็นต้นนั่นก็แปลว,ว่าเรานั่งได้ถูกหลักวิชาแล้วถูกต้องแล้วพอถึงตอนนั้นก็ให้นิ่งเฉยๆต่อไปจะลืมตาอย่าขยับตัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร บางครั้งก็ตัวยืดบางย่อมัง,งใหญ่บางพองขยายบัง่งล่นไม่มั่งอะไรเหล่านี้เป็นต้นมันตกจากที่สูงก็จะลืมตาอยาขยับตัวไม่ต้องกลัวอะไรบางทีนั่งไปก็มีภาพต่างๆเกิดขึ้นเป็นภาพวิวทิวทัศน์บ้างเป็นภาพอะไรอย่างที่เราคุ้นเคยบ้าง แต่ว่ามันจะเป็นดวงใสๆหรือองค์พระสใสๆก็อย่าไปรำคาญใจให้ดูไปเฉย,ยๆนะเดี๋ยวภาพเรานั้นก็จะเปลี่ยนไปเองภาพสุดท้ายเมื่อใจหยุดนิ่งในเบื้องต้นก็จะเป็นดวงใสๆอย่างแล้ก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็น ยี่ยกขะนาประทิตยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้นเป็นต้นแต่ละทจใจหยุดแล้วภาพสุดท้ายในเบื้องต้นเมื่อใจหยุดแรกมันจะเกิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นภาพอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาดังกล่าวนั้นให้ดูไปชื่อเจจะภาพน่ารักน่าเกลียดน่าชัง ไม่อยากได้ก็อย่าไปยินดีย่าร้ายภาพสวยสดงดงามก็อย่าไปยินดีภาพที่ดูไม่งามก็อย่าไปยินร้อย่าไปตกอกตกใจอย่าไปเข้าใจผิดว่ามีมารมามีอะไรต่างๆมาทดลองเราหรือภาพกรรมภาพเวรอะไรต่างๆอย่าไปคิดคือใจตอนช่วงนั้นอย่าไปคิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นดูเฉยๆ ไม่ว่าภาพที่น่าดูหรือไม่น่าดูน่าดูก็ไม่เยินดีภาพไม่น่าดูก็ไม่ยินลายคือเฉยเฉยอันใจนิ่งเฉยทำหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดีที่ไม่กํากับเหมือนผู้ที่เจนโลกนี้เ,เห็นการเกิดขึ้นแต่งอยู่แล้วเสื่อมสลายไปของชีวิตของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ตลาดระยะก,กาลเวลาที่ผ่านมาได้ใจจะเป็นปกติแล้วก็ทำใจให้มันเป็นปกติไม่เห็นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเป็นปกติเห็นแล้วแต่บรรภาพกลาภาพกว่าที่เราอยากได้ก็ยังคงเป็นปกติเป็นภาพที่ดีสว,สวยง,มงาม,มาบรรพ์แต่พระบุตรเทพทิดาก็จะไปเข้าใจิดวดาเราไปสวรรค์แล้ว ก็ดูไปเฉยๆก็อย่าไปยินดีอะไรแม่เป็นภาพอะไรที่ใกล้เคียงดวงทำลงพราก็เฉยๆเป็นภาพที่ไม่ดีดูแล้วน่าเกลียดไม่น่าดูก็ดูเฉยๆเหมือนกันอย่าไปยินอะไรนะทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละลูกทุกคนก็จะกรรมความสำเร็จที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว การมีภาพเกิดขึ้นภายในใจไม่ว่าเป็นภาพน่ารักน่าชังแปลว่าเรามีสมาธิมาในระดับหนึ่งแล้วถ้าจิตบริสุทธิ์มันก็จะเป็นภาพที่สวยงามถ้าบางส่วนของจิตยังไม่บริสุทธิ์มันก็จะเป็นภาพที่ไม่สวยงามแต่มันก็เป็นเหมือน ก็จกเงาส่องสะท้อนในเราเห็นว่าใจเราบริสุทธิ์อย่างไหนเรามีหน้าที่หยุดกับนิ่งดูไปเฉยๆอย่างนี้เท่านั้นแหละเดี๋ยวภาพที่น่ารักน่าชังเหล่านั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นภาพที่สดใสสว่างสวยัยที่จะนำใจให้ตั้งมัน่น เป็นหนึ่งเป็นเอกคตามีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวแล้วก็อารมณ์สบายสงัดจากกามจากบาปอากุศลธรรมและความเห็นถูกจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาเองเพราะนั้นภาพสุดท้ายมก็จะเป็นดวงใสๆใ,ในจุดเบื้องต้นของหยุดแรกแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของหยุดในหยุด หยุดสองหยุดสามหยุดสี่หยุดอ้ากระทั่งนับหยุดไม่ทวนเข้าไปเรื่อยๆก็จะเห็นไปตามลำดับนี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้ดีเพื่อที่เราจะได้นั่งเวลานั่งตามลำพังจะได้มั่นใจไม่กลัวบ้าอย่างที่เขาเล่าลือกันไม่กลัวที่จะเห็นในสิ่งที่น่ากลัวไม่กลัวที่า เขาบอกว่านั่งแล้วจะตายไปแล้วไม่กลับหรืออะไรยิ่งกว่านั้นเราจะได้มั่นใจถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้เอาไว้เหมือนหมองงูที่จะจับงูเหา่างูจงอางก็จะต้องศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติของงูพิษอสรพิษนั้นซึ่งไอใครในโลกก็กลัวแต่หมองูรู้วิธีเขาก็ไม่กลัวเราจะจับงูนั้นได้ อาศรพิษนั้นได้อย่างสบายๆระรู้วิธีการนี่ก็เช่นเดียวกันถ้าลูกทุกคนรู้วิธีการอย่างนี้แล้วความรู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วจะเกิดโทษนั้นมันก็จะหมดไปตรงข้ามสมาธินี่นแหละจะทำให้เกิดคุณประโยชน์กับเราเพราะจะเป็นจุดเชื่อมโยงใจของเรากับศูนย์กลางกายฐานที่เจ ให้เดถึงความสุขที่แท้จริงซึ่งวิรากฐานแหล่งกำเนิดแห่งความคิดคำพูดและการกระทำที่ดีนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตและในธุรกิจการงานกับการสร้างบาร,รมีของเราโลกจะสันติสุขได้ต้องเริ่มต้นอย่างที่เราก่อนชีวิตในครอบครัวจะเกิดความหาสุขไม่ขัดแย้งกันก็เริ่มต้นที่หยุด แรกของใจเราก่อนแล้วจึงจะขยายไปสู่สมาธิภายในบ้านคืนบ้านหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศประเทศเพื่อนบ้านนาน,นาชาติแล้วก็ทัวโลกทุกสิ่งดังกล่าวที่ดีนั้นเริ่มต้นจากเราทั้งสิ้นเริ่มต้นจากหยุดแรกที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดทั้งสิ้น ซึ่งเราไม่เคยได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้มาก่อนนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญประหยัดสุดประโยชน์สูงในการสร้างสันติสุขหรือสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ให้ฝึกหยุดใจนิ่งๆดังที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องตน้นตอนนี้ให้รู้ทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ ในยามค่ำคืนอันเป็นสิรินี้ช่างเป็นค่ำคืนทรงคุณค่าอันช่วงวันเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นไปเพื่อการสร้างบาร,รมีน่าเพลื่มปิติที่ล,ลูกลูกทั้งหลายได้ดำเนินตามเยี่ยงอย่างบัณฑิตในการก่อนเพื่อสังสมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตนเองวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ลูกๆทุกคนได้ทําในสิ่งที่บุคคลทั้งหลายในโลกยากจะกระทำได้ดังนั้นก่อนจะเอนกายพักผ่อนหลวงพ่อขอให้ลูกๆทุกคนน้อมรำลึกนึกถึงภาพอันน่าปลื้มใจพร้อมกับทบทวนว่าวันนี้ที่ผ่านมาและวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะมาถึง เราได้เพิ่มพูนคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของเรามากมายเพียงใดเรามีความอดทนกอบด้วยจิตเมตตาและให้อภัยมากขึ้นเพียงใดเพราะภาพอันงดงามแห่งการสร้างความดีที่ยากเกินกว่าคำบรรยายนี้ล้วนเป็นบุญที่สรงคุณค่าและมีพลานิสงอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองและโลก ให้นึกน้อมอรัตนาบุญกุศลทั้งหลายมาประมวลรวมกันกลายเป็นดวงบุญอันสว่างพโพลงปรกากฏณศูนย์กลางกายเร่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ์ยังความเย็นกายเย็นใจแผ่ขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณขอให้อนุภาพแห่งบุญกุศลกอบด้วยความเมตตา ปรารถนาดีจงแผ่ไปยังบรรพบรุษปิยชนทั้งหลายแม้จะล่วงลับไปแล้วหรือจะเป็นมารดาบิดาญาติสนิทพิสหายที่ยังมีชีวิตอยู่ตลอดจนมวลมนุษยชาติชาวโลกให้มีแต่ความสุขมีความแช่มชื่นผ่องใสมีความหวังกำลังใจ ให้พ้นจากอุปสรรคและทุกโศกโรคภัยแม้จะเป็นบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งเหล่าสังเสตชะชัฉลาภุชะ,ชชะอันชะและโอปป,ปาติกะต่างถือปฏิสนธิเกิดมาล้วนเป็นเพื่อนทุก์เกิดแก่เจ็บตายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นโลกแก้วเป็นโลกแห่งสันทิสุขที่แท้จริงลกูลกๆทั้งหลายหลับพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะพรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นเพื่อเราจะได้สร้างบาร,รมีกันต่อไปด้วยพลานิสงแห่งการสั่งสมเมตตาบาร,รมีนี้จะส่งผลดลมันดาล ให้ลูกๆทุกคนมีจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใสมีองค์พระธรรมกายสถิตยอยู่หนศูนย์กลางกายคอยปกป้องคุ้มครองรักษาให้ประสบแต่ความสุขและความสำเร็จสมปรารถนาในกุศลเจตนาไปตลอดกาละนาน